สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 17 นะครับ เป็นวันทำงานของเสี่ยอ้วนนะครับ <laughs> หยุดอัพคลิปนะครับ หยุด ไปเล่นสงกรานต์หลายวันเลยนะครับ ห่างหายจาก FC ห่างหายจากลูกค้าหลายวันเลยนะครับ ก็วันนี้มาอัปเดตสินค้าให้ FC ให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับ ดีเยี่ยมแทรคเตอร์นะครับ ศูนย์จำหน่ายรถแทรคเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ ก็มาสวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ให้มีความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆกันทุกคู่ทุกคนนะครับ <laughs> ก็มาอวยพรปีใหม่ FC ด้วยนะครับ มาขายของด้วย <laughs> ไม่ได้ขายของไม่ได้หาเงินหลายวันแล้วนะครับ ก็คิดถึงลูกค้าคิดถึง FC กัน มากเลยนะครับ <laughs> เที่ยวสงกรานต์ครับ เงินหมดกระเป๋าแล้วนะครับ เงินหมดกระเป๋าแล้วนะครับ ก็ ขายรถหาเงินดีกว่า <laughs> ขายรถหาเงินดีกว่านะครับ สนุกสนานนะครับ ปีใหม่นะครับ ก็พบปะญาติพี่น้องนะครับ เพื่อนฝูงครับ เพื่อนฝูงไปทำงานที่ ต่างจังหวัดนะครับ นานทีปีหนมาเจอกันนะครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับ ที่มีโอกาสพบปะพี่น้อง พบปะเพื่อนฝูงครับที่ห่างหายกันไปนะครับ บางคน ไปทำงานเป็นปีๆนะครับ ก็ย้อนกลับมาเยี่ยมพ่อแม่นะครับ มาพบปะพี่น้องนะครับ เสี่ยอ้วนก็เลยไปพบปะกับเขานะครับ ไม่ได้ทำงานไม่ได้อัปเดตสินค้า นานเลยนะครับ วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีนะครับ อัปเดตให้ FC อัปเดตให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับ ว่าสินค้า รถแทรกเตอร์มือสองสวยๆของดีเยี่ยมแทรกเตอร์ มีรุ่นไหนมั่งที่ยังอยู่นะครับ ก็ 5090e นะครับ อัพให้ดูนะครับ เพิ่งติดจองตอนสงกรานต์นะครับ ขอบคุณ FC ที่มาจอง 5090e นะครับ เป็น FC ทางจังหวัดเลยเราเองนะครับ บุ้งกีนะครับ L4018SP นะครับ ปกติเสี่ยอ้วนขายอยู่ที่ 490,000 นะครับ ก็ปรับราคาให้ครับ 475,000 นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 70,000 นะครับ ดาวกับเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 70,000 นะครับ 4018 SP บุ้งกีนะครับ อัปเดตให้ดูกันเลยนะครับ 36 แรงรุ่น SP นะครับ คันนี้เสี่ยอ้วนใส่หน้ากากให้ ใส่ท่อไอเสียให้ครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ยางหลังเดิมนะครับ หางพวนนะครับ 320,000 บาทนะครับ ขายแบบเงินสดนะครับสำหรับคันนี้นะครับ 320,000 บาทนะครับ คันไหนมั่งล่ะ <laughs> L5018 นะครับ มีทั้ง SP และตัวธรรมดานะครับ มีเยอะนะครับ เริ่มต้นที่ 490,000 นะครับ เริ่มต้นที่ 490,000 นะครับ ราคากลางๆก็อยู่ประมาณ 550,000 560,000 นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 70,000 80,000 นะครับ สนใจก็เข้ามาเลือกเข้ามาชมนะครับ มีอยู่ประมาณ 10 คันนะครับ เดี๋ยวเสี่ยอ้วนจะพาเดินดูนะครับ L4018 เดี๋ยวนี้ <laughs> ตอนไม่เดี๋ยวนี้ตอนนี้นะครับ มีอยู่ 20 กว่าคันนะครับ FC มีอยู่ 20 กว่าคันนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 380,000 บาทนะครับ รถที่จะผ่อนได้ดาวได้นะครับ ราคาประมาณ 420,000 440,000 450,000 460,000 นะครับ แพงกว่านี้ก็มีนะครับ <laughs> FC ก็เข้ามาเลือกกันนะครับ มีอยู่ 20 กว่าคันนะครับ เข้ามาเลือกกันนะครับ ชอบคันถูกก็เลือกคันถูกนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะครับ 50,000 70,000 นะครับ ลูกค้าก็มาเลือกกันนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 60,000 กว่าบาทถึง 80,000 นะครับ 60,000 กว่าบาทถึง 80,000 แล้วแต่ราคารถที่ลูกค้าเลือกนะครับ เรารู้สึกว่าเราจะผ่อนไหวนะครับ ก็มาเลือกเอาคันสวยๆนะครับ รู้สึกว่าผ่อนหนักไปเราก็เลือกเอาคันที่มันราคาประหยัดนะครับ สำหรับ FC ที่ซื้อเงินสดก็มีออปชันให้เลือกราคาเริ่มต้นที่ 380,000 บาทนะครับ ก็ราคาก็จะคละกันนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าแล้วแต่งบประมาณ ครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับ <laughs> ยังไม่หายส่างเลยนะครับ ยังเบลอๆมึนๆอยู่ จัดหนักจัดเต็มนะครับ ช่วงสงกรานต์นะครับ ก็ ไม่รู้อะไรมั่งครับ ทั้ง เหล้าขาวทั้งเบียร์ทั้งเหล้าแดงนะครับ ช้างลีโอครับมารุมกันอยู่ในร่างกายนะครับทำให้ร่างกายยังมึนๆอยู่นะครับ <laughs> ก็ L5018 นะครับ ก็สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ งบประมาณ มียังไงก็เข้ามาคุยกันนะครับ ซื้อสดซื้อผ่อนนะครับนี่งบประมาณจะซื้อผ่อน มีงบประมาณจะซื้อสดนะครับ ก็โทรเข้ามาถามก่อนก็ได้นะครับ 0872244023 นะครับ สำหรับยันมานะครับ ยันมาตอนนี้ก็เหลือตัว 39 แรง 2 คันนะครับ 39 แรง 2 คัน 365,000 บาทนะครับ คันนี้เลยนะครับล้อสีทองสวยๆเลยนะครับ ก็ดาวที่ 40,000 บาทนะครับ ดาวที่ 40,000 บาทได้นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ เป็นรถใหม่ยังไม่เคยใช้งานนะครับ เป็นตัวกระทะล้อสีขาวนะครับ เป็นรถค้างสต็อกนะครับ 460,000 บาทนะครับ แล้วก็มี 49 แรงอีก 1 คันนะครับนำเสนอคันนี้เลยนะครับ 360,000 บาทนะครับ อะไรอีก <laughs> YM นะครับ YM 51A ครับอยู่ตรงนู้นนะครับ570,000 บาทนะครับ ก็อัปเดตให้ดูกันคร่าวๆนะครับ ใครสนใจรุ่นไหนก็โทรสอบถามก่อนเดินทางนะครับ 0872244023 นะครับ ช่วงนี้ก็จะมีโปรครับ โปรพิเศษทุกคันนะครับ โปรพิเศษทุกคันก็จากราคาหน้าป้ายนะครับ เสี่ยอ้วนก็ปรับลดราคาให้เป็นราคาที่เสี่ยอ้วนแจ้งนะครับ บางคันเสี่ยอ้วนขายอยู่ 420,000 430,000 ครับ เสี่ยอ้วนก็ปรับ 380,000 390,000 นะครับ ก็ปรับลดราคา 20,000 ถึง 30,000 บาททุกคันนะครับ สนใจก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ 2244023 081-3201227 นะครับ คันนี้ 32 แรงนะครับ เดินมาถึงพอดีราคาประหยัดเลยนะครับ จัดโปรนะครับ เป็นราคาสุทธิอยู่ที่ 345,000 บาทนะครับ 345,000 บาทนะครับ MU49 ครับ MU49 ครับ ปรับที่ ราคาสุทธิ คันนี้อยู่ที่ 595,000 คันนี้อยู่ที่ 620,000 ครับ ดาวเริ่มต้นที่ 70,000 80,000 ได้นะครับ นิวฮอลแลนด์นะครับ ในฮอลแลนด์ขายเงินสดราคาพิเศษนะครับ ขายเงินสดราคาพิเศษครับ คันขวามือครับ เป็นรุ่น 50 แรงนะครับ 440,000 พร้อมหางไถนะครับ คันถัดมานะครับ รุ่น 55 แรงครับ 520,000 พร้อมหางไถนะครับ สนใจก็มาดูรถกับเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ 0872244023 วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะครับ ขอให้ลูกค้าขอให้ FC ทุกท่านครับร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆนะครับ กันตลอดปีและก็ตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ